รู้เลยเจ็บปวดแค่ไหน โพสต์ล่าสุดโต้งทูพีหลังเลิกปราง เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและส่งกำลังใจกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของโต้งทูพีและเลดี้ปรางกัญญาลัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยจ้ะ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ พากันแอบเสียดายเป็นอย่างมากที่คู่ของโต้งทูพีและเลดี้ปรางกัญญาลัน ได้ยุติความรักลงไปโต้งทูพีเคลื่อนไหวแล้วหลังเลดี้ปรางกัญญาลันออกมายอมรับว่าวิวาห์ล่ม เลิกลาปิดฉากความรักหลังคบหามานาน 10 ปี เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต ยืนยันไม่มีมือที่ 3 แน่นอน ปัจจุบันไม่มี return แต่อนาคตไม่รู้ ท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆ โดยโต้งโพสต์ภาพคู่กับปรางและแคปชั่นสุดซึ้งปนเศร้าว่าผมอยากจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนๆ ทุกคน ที่คอยส่งกำลังใจให้เราในทุกๆทาง ผมเห็นและได้อ่านเกือบทั้งหมด ต้องขอโทษจริงๆ ที่ไม่ได้ตอบใครเลย ขอบคุณที่รักเรา เชียร์และ support เราสองคนมากขนาดนี้ มันมีความหมายมากๆ แฟนๆ รักเรามากจนผมรู้สึกได้เลย ผมรู้สึกตื้นตันอย่างมากจนบอกไม่ถูก ขอบคุณที่ติดตามหนังรักภาค2ของพวกเรา มันเป็นหนังรักที่สวยงามที่ผมรักที่สุดในชีวิต ขอบคุณอีกครั้งจากใจ Love you all.